รวัฒน์ จิตตวุฒโธ จะเป็นองค์แสดงธรรมปฏิสันถารในโอกาสต่อไปนิมนต์ครับ
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า กราบรำลึกถึงเจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิริโรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอกราบทำความเคารพ ท่านเจ้าคุณพระวชิระวรคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมาราม กราบทำความเคารพครูบาอาจารย์ แล้วก็ สหธรรมิก ตลอดจนน้องเณรทุกรูป เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย ผู้มีศรัทธา มาทำบุญใส่บาตรอยู่ ทุกวันหรือว่า บ่อยครั้ง เพราะว่า ศรัทธาของท่านนั้น จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระพุทธศาสนา มีความมั่นคง สืบไป เรานั้นเนี่ย ทราบดีอยู่แล้วว่า เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะต้อง เรียกว่าอยู่ภายใต้ สัจธรรม กฎไตรลักษณ์ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป การเกิดแก่เจ็บตาย อยู่ในระยะเวลา ซึ่งกำหนดได้ประมาณ หนึ่งร้อยปี เพราะนั้น เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย ก็จะมีโอกาส มากกว่าภพอื่นๆคือสามารถที่จะ ทำบุญ ทำกุศล สะสมวาสนาบารมี เพื่อนำตนนั้น ให้พัฒนาขึ้น นำตนนั้นให้ออกจากวัฏสงสาร ให้เร็วขึ้น นะ เราทั้งหลายก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในนี้แหละวัฏสงสารซึ่งมัน ไม่รู้ว่าจะ สิ้นสุดกันอยู่ตรงไหนเพียงแต่เรารู้ว่าถ้าเราสามารถไปถึงพระนิพพานได้ เราก็จะไม่ตกอยู่ใน วัฏสงสารนี้ เมื่อวันที่สิบสามเนี่ย กุมภาพันธ์เวลาสี่นาฬิกา สิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็นนะ ก็มีพระสาธมิก คือหลวงตาสุขรัตน์นะ ที่เราอยู่ อยู่ที่วัดเนี่ย พำนักพักพิงร่วมกันตั้งแต่สมัยคุรุสาหนึ่ง ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านก็ได้ละสังขารไป นะ มรณภาพไป เพราะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นสิ่งตักเตือนเนาะ ที่ใกล้ตัวขึ้น ให้เราเห็น ว่า มันเป็นเช่นนี้แหละมาถึงวันหนึ่งเราก็ต้อง ตายจากโลกนี้ไป นะ แล้วก็จะได้กลับมาทบทวน ดูตนเองว่า แล้วเราได้กระทำอะไรไว้บ้าง สิ่งที่ผ่านมานั้นพระเจ้าบอกว่าอดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว นะ ไม่สามารถ แก้ไขได้ก็คือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แต่ว่า ปัจจุบันนี่แหละ เราจะทำอย่างไรดี ก็เราก็ต้องทำบุญ หนีไม่พ้นเพราะว่าพระเจ้าตรัสบุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐานโหนติปานินังบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งในภพนี้และภพหน้า เราก็รู้อยู่ว่าทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญา ก็รู้อยู่ แต่การกระทำของเรานั้นเนี่ย มันเป็นอย่างไรต้องกลับมาทบทวน นะต้องกลับมาทบทวนว่า เวลาเนี่ยมันไม่แน่นอนถึงแม้เราจะตั้งเป้าไว้ว่าหนึ่งร้อยปีแต่ก็ไม่ได้มีหมายไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะถึง อย่าง หลวงตาสุขรัตน์ก็เจ็ดสิบแปดปีเจ็ดสิบเก้าปี นะเหลืออีกยี่สิบเอ็ดปีอ่ะกว่าจะถึงหนึ่งร้อย เพราะนั้นมันไม่ได้จำกัดว่าจะเป็นเช่นนั้น เราก็ต้องพัฒนาตน ขอย้อนกลับไปในพุทธกาล สาวกของพระพุทธเจ้าพระราธะ ผู้ที่ สำเร็จพระอรหันต์ ก็เรียกว่ามีเอกคัตถะทางด้านมีปฏิภาณแจ่มแจ้ง ปฏิภาณแจ่มแจ้งก็คือว่าสามารถที่จะ ฟังพระธรรม สามารถที่จะเข้าใจ สามารถที่จะ นำมาแสดงได้ ทันทีหลังจากพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้ว นะ <coughs> วันหนึ่งอ๋อท่านเป็นพราหมณ์ที่อายุมากเนาะ ที่จะบวชก็ไม่มีใครอยากจะบวชให้เพราะคิดว่าคนแก่แล้วอ่ะ คงจะดื้อ นะสั่งสอนลำบาก ก็เลยไม่มีใครบวชให้พระพุทธเจ้า วันหนึ่งท่านก็เล็งเห็นว่า พระราธพราหมณ์เนี่ยก็มี จะได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็เลยประชุมสงฆ์ว่า ในที่นี้ มีใครบ้างที่เคยได้รับการอุปการะ จากพระ จากราธพราหมณ์บ้าง มีพระสารีบุตรบอกว่าก็เคย ได้รับ ก็เรียกว่าใส่บาตรด้วยข้าวหนึ่งทัพพี อ๋อดีแล้วสารีบุตรเธอก็ เอื้อเฟื้อโดยการบวชให้ สาธพราหมณ์ เราคิดดูดิว่าขนาด ข้าวหนึ่งทัพพีเนี่ย ยังสามารถทำให้บวชเป็นพระได้ แล้วท่านทั้งหลายล่ะ ที่สะสม บุญมาตั้งหลายปีแล้วอะ ทั้งทานศีลภาวนาเนี่ย มันจะมีอำนาจบารมีขนาดไหน นะ เมื่อท่านสำเร็จพระอรหันต์แล้ววันหนึ่งท่านก็มาระลึกขึ้นมาว่า จิตที่เราถ้าฝึกมา ต้องอาศัยการภาวนา นะถึงจะ หลุดพ้นถึงจะพ้นจาก ราคะ หรือว่ากิเลสได้ ท่านก็เลยกล่าวเป็น ก็เรียกว่าราธเถระคาถาว่า เป็น ภาคแปลแล้วกันนะ เรือนที่มุง ไม่ดี นะฝนย่อมรั่วรดได้ฉันใด จิตที่ไม่ได้รับการอบรม ราคะและกิเลสทั้งหลาย ก็ รั่วรด สู่ใจได้ฉันนั้น ส่วนเรือนที่มุง ไว้ดีแล้ว นะ มุงไว้ดีแล้ว ก็หมายความว่า ฝนก็จะรั่วรด ไม่ได้ฉันใด จิตที่อบรมแล้ว <coughs> ด้วยสมถะวิปัสสนา นะก็ ย่อมทำให้ ราคะ และกิเลสทั้งหลายไม่สามารถรั่วรดได้ นะเพราะฉะนั้นก็ ท่านก็บอกว่าการภาวนา ซึ่งตรงกับ พระอาจารย์หลวงพ่อซึ่งก็จะบอก กับเราเสมอหรือว่าสั่งสอนเราเสมอว่า สมาธิเนี่ยมันเป็นความสำคัญนะ ไอ้ทานศีลเราก็ปฏิบัติอยู่แล้ว <coughs> แต่ว่าอย่าลืมเรื่องการทำสมาธิเพราะการทำสมาธิเนี่ย คือการเข้าไปฝึกอบรมไปพัฒนาจิต เมื่อจิตมีกำลังจิตก็จะเข้มแข็ง เมื่อเข้มแข็งก็จะสามารถควบคุมจิต นะมีความ รับผิดชอบสูงความมีเหตุผลความมีเมตตา สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เป็นกรอบ เป็นแนวทางให้ เรานั้น จะได้อยู่ในเส้นทาง ที่เป็นคุณงามความดี เป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ท่านก็จะบอกว่า เมื่อเราจะจากโลกนี้ไปเขาเรียกว่า เมื่อถึงอะไร นาทีวิกฤต นะก็จะ เมื่อสิ้นลมเมื่อจะสิ้นลม พบทางดีจะพบทางดีเพราะ เราได้ จากโลกนี้ไป ด้วยจิตที่มีสติ เหมือนไปในทางสว่าง สามารถ เลือกทางเดินได้ เราไม่รู้หรอกพระนิพพานมันอยู่ตรงไหนนะแต่หน้าที่ของเราก็คือว่าทำอย่างไร ให้เราสามารถไปอยู่ในภพชาติที่เขาเรียกว่าสุคติภูมิ นะเหมือนการเดินทางอ่ะ อย่าได้พบความลำบากเลย นะให้แบบเดินทางแบบสะดวกสบาย ไปเกิดภพไหนก็พรั่งพร้อม เหมือนที่ มีคำกล่าวเสมอว่าให้ถึงพร้อมด้วย มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และก็นิพพานสมบัติ นั่นเอง เพราะนั้นก็ ขอ ขอเตือน เตือนท่านทั้งหลายและก็เตือนทั้งตัวอาตมาเองว่า เห็นไหมล่ะ แม้คนใกล้ตัวเนี่ย ก็แสดงให้เห็นแล้ว ตักเตือนแล้ว แล้วเราก็รู้สึกยังไงเสียใจไปสักซึมไปสักสองสามวัน แล้วก็กลับมาลื่นเริงอีก แล้วก็มา ลุ่มหลงเลอะเลือน กับทางโลก แน่นอนคนเราทุกคนก็จะต้องมีกิจการงาน ที่มันจะต้อง ทำมาหากินต้องขนขวาย แต่ว่าการทำมาหากินและขนขวายนั้นเนี่ย ก็สามารถ ทำให้ไปอยู่ในกรอบของคุณงามความดีได้ บาปกรรม ที่ทำอยู่แล้ว พอพลาดพลั้งไปหรือก็ทำอยู่ก็ ลดละไป บาปใหม่ก็อย่าทำขึ้นมานะส่วนบุญกุศลคุณงามความดี ที่เราได้ทำอยู่ทุกวันนี้แล้วเนี่ย ก็ขอให้ทำต่อไป ความดีใดที่ยังไม่เคยกระทำหรือมีโอกาสได้กระทำเพิ่ม ก็จงทำทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าจะทำเพื่อใคร ก็เพื่อตัวเราเองเท่านั้น นะเพราะว่าบุญกุศลบารมีนี่ ก็เก็บไว้เป็นของของตนไม่สามารถ แบ่งปันให้ใครได้ แต่โอกาสโอเคอาจจะมีการแผ่เมตตานะ ให้บุญกุศลให้คุณงามความดีของเรา นะส่งผลให้ ผู้ที่จากไปแล้วก็ จะได้มีส่วน ที่จะถึงสุคติภูมิได้แต่นั่นก็ มันไม่ดีเท่ากับของตัวเราเองหรอก นะสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าหลงลืม อย่าเพลิดเพลิน นะ ให้ตั้งใจ ที่จะ ทบทวน ดูแลตนเอง จากที่ดีอยู่แล้วให้ดีขึ้นขึ้นไปอีกอย่าให้ตกต่ำไปเลยนะ ก็ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยคุณงามความดี ความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทรัพย์สมบัติ ลู่ทางโอกาสที่จะได้ทำบุญสุนทาน ได้เปิดทางให้ท่านทั้งหลาย ได้มีโอกาสสะสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อนำตนให้พ้นจากสังสารวัฏและเข้าสู่พระนิพพานในที่สุด ขอจงทุกคนทุกท่านเทอญ
สา
สา
ธ
ธุุ สาธ
สา ธุุ
สา
สา
ธุ
ธุ อนุโมทาม
อนุโมทามิิ ค่ะ